สวัสดีจ้าแม่ลูกรีวิวมาละจ้า เย
เย้
แล้วละจ้าพี่น้องนี่ค่ะส้มตำยั่วๆจ้าส้มตำยั่วๆจ้ามีฮอดขนมจีนข้าวปุ้นซาวจ้าพี่น้องนี่ผักหลายๆจ้าฝีมือลูกสาวนะคะนี่กิน กินกันค่ะพี่น้องมามันก็ไก่พี่น้องกินกับผัก
แม่มองไม่เห็นเหรอ
เนาะเห็นไหม
เห็น
อืมกินกับผักค่ะพี่น้องอืม
แซ
ความอร่อ่ยแซ่บ
บมาก
ความแซ่บมันจะมองนี่แหละมองผักหลายๆนี่
ใช่
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บป่ะ
แซ่บบ่
อือหือรู้จักแซ่บป่ะลูก
แซ่บ
แซ่บป่ะอืมกินผักอะไร
อืม
อืมอืมอืมผักหลายๆอืมอืมขนมผักตะเวนตะเวนรสสาหร่ายตะเวนรสโนริสาหร่ายกินกับอะไรก็
อร่อย
อร่อยอืมอ่ะอืมอืมแซ่บปะแซ่บสมหุงก็แซ่บ
แม่กินกับอะไรก็อร่อยแม่
อืม งามอืมอืม
กรอบมาก
อืม
ให้กรอบมาก
กรอบปะ
กรอบ
กรอบอืมผักหลายๆกินผักหลายๆ
อืม
กินผักก่อนอืมกินผักผักกับหลังบ้านนี่แหละเนาะผักกับลูกหลังบ้านเฮา
อืมค่ะ
อืม
แซ่บ
แบบอืมอืมผักอืมก่อนอืมหน้าบ้านเฮานี่แหละ
หน้าบ้าน
ครับปะ อืมอืม
เก็บ
เก็บเก็บเก็บมาใส่
เก็บมะนาวมาหลัง
เก็บมาใส่
มะนาวบ้าน
เก็บมาใส่
คุณหมอหน้าบ้านอืม
หน้าบ้านเฮา
อืม
บ่
ลูกไรใหญ่
เก็บมาแต่หน้าบ้านบักนาวก็อยู่หลัง หลังหลังเฮาบ่บักนาวก็อยู่หลังเนี่ยบ่ลูกอืมแซ่บบ่แซ่บบ่
ให้แม่ แซ่บ
อืมแซ่บอืมอืมขนม
แซ่บมากเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอืมอืม
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ภาษาอีสานมาละคำเสนอคำว่า
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์คือแซ่บบักคักแซ่บแฮงๆอร่อยมากๆ
กินกับขนมจีน
หือภาษาอีสาน
คลำ
ขนมจีน
ขนมจีนแซ่บ
ข้าวปุ้นภาษาอีสานเอิ้นว่าข้าวปุ้น
โอ้โห
อืมข้าวปุ้นข้าวปุ้นคือขนมจีนอื
แซ่บ
มอืมผัก ผักหลายๆผักหลายๆกินบ่อ้วน กินแล้วบ่อ้วนน่ะ อืม อืม
หิวน้ำ
น้ำ
หิว
น้ำเอาน้ำมาลูก
น้ำ
อยากเอาน้ำมาบ่
อันนี้ไงน้ำ
บ่ อืม อืม ลองมึง อืม นี่คือพี่น้อง ผัก
เอ้ย ไปถึง
อืม
แซ่บไหมแม่แซ่บ
กระถินกับแซ่บ กระถินก็อยู่หลังบ้าน
ฮะ
กระถินกับหลังบ้าน
เออ
อืม ภาษาอีสานเอิ้นว่า ผักเกษตร
แซ่บ แม่คะหนูไม่อยากกินขนมขนมจีนอ่ะ
อือหือ
เพราะไม่อร่อยหนูจะกินขนม
อือหือได้
อิ่มแล้วแม่
อิ่มหรือบ่
เฮ้
ได้อิ่มหรือบ่บ่ต้องเทบ่ต้องเท โอ้ยบ่ต้องเท
โห
อืม
เยอะขนาดนี้
อืมอร่อย ผงบินตำ
แม่เรากินหมดแล้วหนูกินมาแล้ว
อืมน้ำแข็ง น้ำแข็ง มาน้ำแข็ง
แม่แม่ตักเยอะเกินอ่ะ
พอ
แต่หนูเทให้แม่
อืมอืม เอาอีหยัง
ฮะ
เอาอีหยัง
ฮะ
ปลาผู้
เออขอบคุณ
ปลาผู้สีม่วง
ค่ะ
อืม แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
อือหือแซ่บ อาจจะเพียงเด้อ
แซ่บ ทำทำได้เลย
อืม เมนูยังไง
ถ้าใครทำแซ่บมาก
อืม
อืม อร่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บ
เพิ่นว่า บ่แซ่บบ่
จ้ะ
อืม อืม อืมครับ
ค่ะ
อันนี้อิหยังอ่ะ อันนี้เขาอิหยัง
อืม
อันนี้เขาอิหยัง อันนี้เขาอิหยัง เขาอิหยังเนี่ย ใบหยังเนี่ย
จำแห้ง
<laughs> สะเดา
ใส่บี
เขาเอิ้นสะเดา อืมผม
ใส่บีเยอะเยอะเยอะ
ล่มพี่น้องล่ม
ฮะ
ข้างข้างล่ม สระบุรีค่ะพี่น้อง ลมแห้งแห้งอยู่ในภูเขา ฝั่งภูเขา มันก็เลยร่ม อืมงั้นดิ
อืม
ชิมนี่ดิอร่อยไหม เนี่ยสะเดาลองชิมดิ ชิมให้ให้เพิ่นเบิ่งหน่อยเด้อชิมให้ยายเบิ่งแหน่ ยายอยาก อยากเขามาอีกอยากเขามาอยากเขามาบ่เห็นหน้ายาย อ่ะชิมเบิ่ง หวานบ่
ไปมาถึงชิมเลย
สะเดา เออเหรอชิมเบิ่งกัน อืมแซ่บมันกับส้มตำแซ่บ
ขม
หอม อืมแซ่บ
ขม
น่า หวาน แบบ กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บ อืม อืม
อามือขอบอกแม่เอาน้ำ
เหรอ ขมบ่ลูก
ขม
อืม ผักกระถิน ก็ตำบักหุ่งอืมแบบ
เฮ้ยโอ้ โอ้ยแม่มันขมเกินอ่ะ
เหรอ
ขม
ขมไหมลูก
ใช่
อืมเป็นขม หวานเป็นลมขมเป็นยาเขาว่า
ผมเป็นยา
อืม กินเยอะๆต้านมะเร็ง ผักทุกชนิดมีประโยชน์ อืม ผักทุกชนิดมีประโยชน์หมดเลย
อืมค่ะ
อืม อืม มักกินผัก ผู้ใดมักกินผักเด้อ
มีขนมกับขนมจีนด้วยดิ
อืออ่ะ อือหือ
มีขนมกับขนมจีนด้วย
ใช่
ขนม
ลมเย็น
นมเย็นเย็น
อืม น้องตะเวน ตะเวนรสโนริสาหร่าย
ค่ะ
อะไรนะ ตะเวน
มีรสชาติ
รสอะไรบ้าง
มีเยอะมาก
รสอะไรบ้าง
มีรสองุ่น รสสาหร่าย
อืม อือหือ หนูชอบรสอะไร
หนูชอบรส
รสมอไซค์
ไม่ใช่ หนูชอบ
ชอบรสอะไร
หนูชอบรส
อูมามิ
ไม่หนูชอบรสสาหร่าย
ไม่เอาสาหร่าย
ใช่
อร่อยเหรอคะ
ไม่รสสาหร่ายมันไม่อร่อยหนูเอารสองุ่น
อืมองุ่นก็ มีด้วยเหรอ
เอารสมอเตอร์ไซค์ก็ได้
มีด้วยเหรอ
ฮะ
มีด้วยเหรอรสองุ่น
มีอะไร
รสองุ่น
มีสิมีรสมีรสชาติองุ่นด้วย
เนาะ อืม
อร่อยมาก
อืม พี่น้อง จับผักน้องกับ
อืมอืมอืม อืม แม่เมื่อเรามันแต่งเอง
เนาะมันโดนลมมุ
ฮะ
โดนลม อืม โดนลม ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ
แม่มันแกว่งเองอีกแล้ว
อ๋อฝากติดตามหน่อยลูก ฝากติดตามมาด้วยจ้า
กดติดตาม ถ้าใครกดติดตามแล้วมาเล่นกับยินดีได้เลย
อืมได้เลยค่ะพี่น้อง
ดูดูช่องยินดีได้เด้อ
อื ม
ดูดูได้ดูได้
อืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ
ถ้าใครถ้าใครถ้าใครกดเลยถ้าใครกดอ่ะ จะ ยินดีจะให้ดูช่องยินดีได้เด้อ
<laughs> กดติดตาม ฝากกดติดตาม ครีเอเตอร์มือใหม่เพิ่นว่า
ได้อยู่ ได้อยู่
เหรอ จับ อืมอืม อืม อืม ใช่ปะ อืมฝูงบินต่ำตัวใหญ่ครับ
มันปลาหมึกตัวใหญ่อ่ะ
อืม ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามมาด้วยจ้ะ
ใคร
เดี๋ยวมีเมนูอีหยังมาฝากพี่น้องแล้วก็ ลงช่องให้เบิ่ง ฝากกดติดตามนำแหน่
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ยินดีอ่ะ จะทำอาหารให้เพื่อนๆใหม่นะคะ
อืม เมนูอะไรติดตามด้วยนะคะ
เมนูอะไร มุก